วันนี้พี่ตั๊กกำลังจะไปทำงานนะจ๊ะ แต่งตัวกำลังจะไปทำงาน แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ตื่นมาปุ๊บแล้วพี่ตั๊กไม่เคยลืมเลย ก็คือตัวนี้ ตื่นมาปุ๊บ จะต้องเอาใส่ปากไปก่อนเลย2เม็ดหรือจะเม็ดหนึ่งก็ได้แล้วแต่พี่ตั๊กชอบแบบว่านะ2เม็ดอัดไปเลย เพราะตอนนี้เนี่ยโอ้โหเราต้องดูแลตัวเองเนาะจะดูแลแต่ภายนอกไม่ได้เราต้องดูแลภายในด้วย ตัวนี้เนี่ยลิลินไพบาร์วิตามินตัวนี้นะบอกเลยเลิศมากๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มีเปลือกสน ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าเปลือกสนเป็นอะไรที่มาแรงนะมากมากเปลือกสนเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินซีแล้วมันจะทำให้เรามีภูมิที่แข็งแรง ไม่แค่นั้นนะลิลินไพบาร์วิตามินเนี่ยตัวนี้นะยังอัดไปด้วยผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ อย่างที่เราทราบดีว่าตระกูลเบอร์รี่เนี่ยก็มีวิตามินซีสูง แล้วก็สร้างภูมิต้านทาน แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรง ข้างในเราแข็งแรงต้านอนุมูลอิสระด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้เลยพี่ตั๊กขาดไม่ได้เลยตื่นเช้ามาต้องใส่ปากเลย2เม็ด2เม็ด ครับ อ่ะวันนี้นะกระปุกเดียว290 2กระปุกนะคะ500แต่ถ้าเกิดว่า5กระปุกนี่ 1,000 บาทเท่านั้นเอง